คมมีวา,สว,งงา,วาสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบนี่คือรายการสุขและสวยนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงคะสุขภาพร่างกายดีหรือเปล่าถ้าดูเราตลอดเวลารับรองได้เลยว่าจะเข้าใจว่าสุขภาพดีมีความสําคัญอย่างไรแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ก็ตามยังงามอยู่ไหมคะมถ้าเกิดว่ายังไม่งามพอก็ดูแลตัวเองให้งามด้วยนะจะได้สุขและสวยอย่างแท้จริงนั่นแหละเป็นคําทักทายกันนะคนเรามาตั้งแต่สมัยสมัยไหนเนี่ยเราก็จะทักการเออสุขภาพร่างกายเป็นยังไงสบายดีไหมจิตใจเป็นยังไงนะะอาจารย์นี่เขาบอกอย่างนี้คนเราต้องรู้ลึกรู้รอบจึงเห็นชอบให้เห็นเป็นคนเก่ง นะครับใครจะเรียกว่าคนเก่งเนี่ยรู้ลึกอย่างเดียวไม่เก่งครับต้องรู้รอบด้วยรู้สิ่งหนึ่งรู้ไว้ให้เชี่ยวชาญเมื่อทำงานอยู่แนวหน้าเข้าท่าแน่ครับอีกหลายสิ่งต้องรอบรู้ไม่ผันแปรจึงเก่งแท้คือรอบรู้และรู้ลึกโอ้โหคือทั้งลึกและรู้รอบใช่สองรู้เนี่ยต้องควรจะควบคู่กันไปมีอธิการของมาอะไรแห่งหนึ่งพี่มเมยชื่อว่าท่านเป็นใครนะคะ ท่านบอกว่าการศึกษาสมัยนี้ท่านห่วง virgin PhD virgin PhD คือคนจบปริญญาเอกใหม่ๆแล้วไม่นำเอาเรื่องอื่นมาบูรณาการเกิก็ฉันรู้แต่เรื่องนี้อก็เลยทำให้สอนแล้วทำให้เด็กที่เป็นลูกศิษย์ไม่กว้างขวางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวเป็น virgin PhD ก็คือได้อ่ะแต่ยังไม่ดีเราต้องไปหาอะไรเข้ามาพี่โชคดีอย่างนึตอนครับพี่ทำงานธุรกิจพี่ทำงานสื่อ การตลาดพี่ทํางานบันเทิงอืพี่ทํางานการตลาดครบอ่ะเพราะฉะนั้นมันทําให้พี่สอนหนังสือ,อแล้วเนี่ยมันมันกลายเป็นเรื่องรอบรูทั้งหมดเนี่ย ถึงได้กลายเป็นดรเสรีวงบลคาวันนี้ไงใช่ถ้าลังพังยังเป็นวัวจินเพียีฉันเรียนสื่อสารมวลชนมาจะรู้สื่อสารมวลชนลึกมอแต่ใครมาถามรัฐศาสตร์จะไม่รู้เรื่องเลยใครมาถามเศรษฐศาสตร์ไม่รู้เรื่องเลยใครถามการเมืองไม่รู้เรื่องเลยใครถาม่รู้ารื่องไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้เรื่องราวรอบด้านเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและที่สําคัญเลยต้องควบคู่กันไปก็คือรู้ให้ลึกแล้วก็รู้ให้รอบด้วยเช่นเดียวกับทุกวันนี้ครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ มีเรื่องใหม่ๆอย่างเช่นเรื่องของการดูแลภูมิคุ้มกันให้สมดุลแบบเนี้อลองศึกษาดูได้เพราะกลุ่มคนเหล่านี้เขาศึกษาเขาเข้าใจและทุกวันนี้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเห็นบอกว่าเริ่มต้นเริ่มต้นจริงๆแล้วสนใจหุ้นของแอปโกใช่ครับก่อนที่จะรู้จักผลิตภัณฑ์ใช่ครับเกิดคือจริงๆแล้วทาไมอยู่ดีมารู้จักแอปโกจากจากก็คือรู้จักในตลาดหลักทรัพย์ ใช่ครับประมาณนั้นแล้วก็มาศึกษาก่อนว่าบริษัทน,นี้ทําอะไรยังไงใช่ก็อ่านพวกข้อมูลในเว็บ annual report อ,อ,อะไรอย่างเงี้ยคือผมเป็นก็ต้องสุดสุดส่วนใหญ่จะซื้อหุ้นอะไรก็จะพยายามอ่าน annual report ก่อนดูงบดูอะไรอย่างเงี้ยครับดู business ดูอะไรเงี้ยใช่เห็นแล้วเป็นยังไงครับเห็นแล้วเป็นยังไงก็ก็เป็นตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจ business model เท่าไหร่แต่รู้แต่ว่ากาไรดีอะไรเงี้ยครับ ธุรกิจมี Profit Margin สูงอะไรองี้ครับแล้วก,ก,ก็ก็สนใจก็เลยก็เลยก็เลยเริ่มเริ่มแบบเริ่มดูเริ่มขึ้นใช่ใช่ครับเริ่มรู้รู้จักศึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยป่ะก็ตอนแรกซื้อไปก่อนเลยครับก็ดูงบอย่างเดียวแต่ตอนหลังนี่ก็มีโอกาสพอรู้ว่ามี TS เอสพาดก็เลยก็เลย,เลยมีโอกาสก็เลยมามาวัานอาทิตย์นะครับแล้วก็มีโอกาสโชคดีโชคดีได้เจอรดออรพอดีก็เลยได้ค uh ุยก็เลย ก็ไหนๆเ้วก็เลยลองซื่องนเลยคุยเรื่องหุ้นหรือคุยเรื่องคุยทั้งสองอย่างเลยครับคุยทั้งสองอย่างเพราะจริงๆแล้วคุณเก่งมีปัญหาเรื่องของไซนัสสักเสรใช่ใช่ครับเป็นมาตั้งแต่เล็กผมว่าเล็กๆน่าจะเป็นพวกภูมิแพ้มากกว่าไซนัสนี่จะมาเป็นตอนตอนโตแล้วตอนอายุมากๆแล้วตอนที่เริ่มอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเล็กๆเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช่ครับใช่ครับได้ไปหาหมอไหมฮะหาครับหาก็หาตลอดก็หาอยู่ตลอดกินยา ฉีดยาม้งอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับงั้นเดียว<อ>ผมขออนุญาตวนไปที่อาจารย์นำไพยว่าไซนัสกับภูมิแพ้มันมันต่อเนื่องกันได้ไหมครัคือจริงๆมันก็คงไม่ต่อเนื่องอะนะแต่ว่าถ้าเราเป็นแบบเรื้อรังอะนะฮะเป็นภูมิแพ้เรื้อรังมีน้ำหมูกมีการอักเสบอ,อยู่ในช่องจมูกอยู่ตลอดเวลาสักวันหนึ่งมันก็จะติดเชื้อพอติดเชื้อเนี่ยหมอก็จะจ่ายยา ปฏิชีวนะครับทีนี้การใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยบางครั้งเราใช้แบบไม่ถูกต้องไงใช่ไหมฮะเพราะว่าบางคนกินยาเข้าไปเช่นหมอสั่งใจ20เม็ดอย่างเงี้ยน,นะคะคกินเข้าไปสัก2วันเพิ่งหมดไปราวแปดเม็ด10เม็ดอะไรอย่างเงี้ยอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นฉันหยุดละ เชือ้อยังตายไม่หมดทีนี้พอเป็นครั้งต่อไปต่อไปมันก็เชื้อก็เริ่มดือด้อยาดื้อยาไปเรื่อยๆมันก็เรื้อรังไปเรื่อยๆพอเรื้อรังเนี่ยตอนหลังมันก็จะกลายเป็นไซนัสได้อันนี้อันนี้ไม่ได้มาเชียร์กันแต่บอกว่าพอเริ่มศึกษาเข้าจริงๆกับโรคที่เกิดขึ้นก็คืออาการไซนัสก็ยิ่งทําให้เข้าใจว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพผมก็ใช้วิธีว่าก็ลองลองกินดูไปเลยอย่างเงี้ยทานสีอะไรฮะ ทีเขียวครับทานสีเขียวใช่ใช่แล้วทานมากแค่ไหนนานแค่ไหนต้องบอกว่าตอนแรกๆกับผมก็ทานแบบว่าทานแค่วันละสองเม็ดช่วงแรกๆแ,แล้วก็ทานมั่งลืมมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่รามาตอนหลังเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เป็นกินเช้าสองเย็นสองแล้วก็กินทุกวันจริงๆเอาจริงอเอาจริงอ่าใช่ประมาณสักสามเดือนได้มั้งครับหลังจากนั้นก็ ก็ไม่เคยไปหาหมอที่ที่ภูมิแพ้ที่คลินิกที่ผมไปผมก็ไม่เคยไปอีกเลยก็ก็อาการปวดตาปวดหัวแน่นโพรงจมูกมันมีแต่มันน้อยลงมากครับแล้วมันก็มักจะหายแบบหายไปเองอะไรเงี้ยครับโดยที่ไม่ต้องใช้ยาใช่ก็ยังมีอยู่บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งก็ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองด้วยเพราะว่านอนดึกไงคือดูขุ้นดูอะไรเงี้ยดูข่าวก็จะนอนดึกมากทีสองที่สามอะไรเงี้ยแล้วก็ห้องนอนบางทีแล้วก็แบบว่า ผ้าปูที่นอนอะไรเราก็ไม่ได้แบบว่าคลีนตลอดเวลาอ่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะมีส่วนบ้างอ่างเงี้ยครับก็คือวันนี้ยิ่งทําความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้ชัดเจนขึ้นละว่ามันมีผลต่อร่างกายเรายังไงนะฮะก็ส่งผลส่งผลต่อเรื่องพอร์ตกูด้วยถูกไหมฮะก็ประมาณนั้นครับก็จะยิ่งมั่นใจนั่นเองนะครับก็จะทําให้เห็นบอกว่าตอนนี้ชีวิตแฮ ppy มากก็ก็ดีเพราะว่าที่สําคัญเลยผมว่าไอ้ไซนัสมันเป็นแล้วมัน มันทรมานอ่ะมันจะแบบมันจะมึนทั้งวันมันจะปวดหัวมันจะแบบมันเหมือนโฟกัสอะไรไม่ได้ครับจะทําอะไรมันก็แบบว่าหงุดหงิดไปหมดอะไรเงี้ยหุ้นขึ้นยังหงุดหงิดอ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้เอาจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันปวดหัวยังดีที่ว่าบางทีว่าผมเตะบอลกับตีแบดไงถ้าช่วงไหนได้ไปเตะบอลตีแบดก็เออมันก็ค่อยชัวขึ้นอะไรเงี้ยก็มันก็เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปใช่ใช่ใแต่ว่าพอมันเลิกเล่นกีฬากลับมาถ้าเราไม่รักษามันก็มึนมันก็ปวดหัวมันก็เเเเป็นนหมมือดิรี้ยคับ สุดท้ายแล้วยืนยันนะว่าถ้าเกิดสุขภาพดีเนี่ยมีค่ามากกว่าเห็นบอกว่าถ้าหุ้นขึ้นก็ยังถ้ายังเป็นไซนัสก็ยังปวดหัวใช่ใช่ใช่ถูกไหมฮใช่ใชแต่ตอนนี้เนี่ยสุขภาพก็ดีด้วยครับพอร์ตก็ดีด้วยก็ก็ดีครับก็ดี <laughs>